สวัสดีครับ สวัสดีสบายดีอาจารย์ทุกท่านนะครับ มื้อนี้ก็มาต่อนกโอ้ยพี่น้องเอ้ย ได้แต่คน มื้อนี้ก็เอาบักนาสารออกมาต่อเนาะ สภาพไม้ก็เป็น เป็นป่าเนาะเพื่อนๆเนาะ เข้าป่ามานี่ โอ้ย คอนแรกก็ ประมาณสามพี่น้องเอ้ย บ่ได้ต่อนกดนเนาะ ก่อนออกจากบ้านก็ลืมเสก เริ่มเสกตาข่ายตาข่ายนี่มัน นี่ ตาข่ายนี่มันขาดเลยนี่พี่น้องเลย โอ้ ติด สู่กัน กับบดนบันไดเนาะพี่น้องเนาะมันเข้ามาโดดเลย เข้ามาโดดแล้วก็หลุดไปซ้ำเลย ลืมเบิ่งบอกแต่บ้านมาเช้านี่ ตะนางขาพี่น้องเอ้ยบ่ได้ซ้ำมันนี่เนาะ โอ้ยได้แต่คนนี่ นกป่านกเสือเลยก็ เสียงหน่อยพี่น้องเลยเป็นนกเสียงหน่อย โอ้เจ้านาซานก็เฮ็ดดีอยู่พี่น้องมานี่ เอาเพิ่นมาฝึกเนาะ นี่พี่น้องใส่ในกกเทิงเลยเมื่อกี้นี้ คิดว่าติดกำลังสิมาเอาสะดอก หลุดไปซ้ำ นี่แหละพี่น้องเอ้ยนกมานพี่น้องเอ้ยคนมามาน ลืมเสกพะเนียดเนาะ ก่อนออกจากบ้านโอเคโอเค พอกันใหม่ใน คอนหนาพี่น้องเลย เก็บนกก่อนออกนอกก่อน บ่ไหวเลยยุ่งหลายลีนี่